สวัสดีทุกคนจากประเทศเยอรมนีที่อุณหภูมิ 2 องศาจ้า วันนี้แดดออกด้วย ดูสิ ดูอากาศค่อนข้างดีแต่ก็ยังหนาวอยู่ วันนี้เราจะไปตามล่าหาต้นคริสต์มาส พี่แม็กพร้อมไหม
พร้อมครับ
พี่แม็กต้องตัดต้นคริสต์มาสหรือเปล่า
ไม่
<laughs> โอเคไปดูกันว่าเราจะได้ต้นคริสต์มาสที่ไหนอะไรยังไง ไป เรามาถึงที่ขายต้นไม้แล้ว ตรงนี้เขาปลูกเองแหละ แล้วเขาก็ตัดมาขาย ดูท่าทางพี่แม็กไม่ต้องตัดเองนะ เฮ้ย มีเลื่อยให้เลื่อยเองด้วย <laughs> ตรงนี้เขาเขียนว่าสำหรับต้นไม้ที่สามารถเข้าไปตัดเองได้ ให้ดูตัดอันที่มีสัญลักษณ์สีน้ำเงินหรือว่าสีแดงนี้ ถ้าเป็นสีน้ำเงินก็คือราคาต่อเมตร จะเป็น 14 ยูโร ถ้าเป็นสีแดงราคาต่อเมตรก็จะเป็น 19 ยูโร พี่แม็กกำลัง ไปเดินหาดู ต้นไม้ว่าจะเล็งจะตัดต้นไหน <laughs> เราไม่ซื้อต้นที่สูงมากอยู่แล้ว เพราะว่าเราอยู่ในอพาร์ตเมนต์
Guck, der ist sehr einseitig gewachsen. Da ist auf der rechten Seite viel, auf der linken wenig. Aber wenn du ihn dann gegen die Wand stellst, dann ist wieder egal.
มีแค่ข้างเดียว แต่ว่าถ้าเราอยู่ข้างหน้าฝั่งนี้ Eigentlich schon gut, aber es ist sehr groß macht.
Ist zu hoch, ja. <laughs>
Das sieht auch hübsch. อันนั้นก็สวยอะ
Ja, wäre auch leicht zu schneiden wahrscheinlich. <laughs>
<laughs> ตอนนี้พี่แม็กกำลังเดินกลับไปที่ทางออกเพื่อไปเอาเลื่อย เพราะว่าเราสามารถจูงใจนางให้นางตัดเองได้แล้ว <laughs> เราจะได้เห็นพี่แม็กตัดต้นไม้กันแล้ว
Bisschen kleiner wäre eigentlich gut.
สูงไปหน่อยเนาะ แล้วเขาก็ปลูกต้นเล็กๆแบบนี้ไว้ทดแทน ก็จะมีต้นเล็กๆหลายต้นรอประมาณ 5 ปี ก็ น่าจะสามารถใช้ได้เหมือนต้นใหญ่ๆ
Macht schon ein bisschen Sinn. ตัดอันนี้นะครับ
ตัดเลยพี่แม็กซ์
ครับผม
โอ๊ย ตัดไงอ่ะ Das ist eigentlich gut. Okay, sind gut. ตัดเลยพี่แม็ก สู้ๆนะ ได้แล้ว
เย้
เย้ ไปเลย โอเค
Ob ich das schaffe?
Hast du schon mal gemacht? Okay, sieht gut aus.
Geht.
Schere. ราคาเท่าไหร่พี่แม็กซ์
22 ยูโร
22 ยูโรเหรอ
ครับ
ไป แล้วเราก็ เอาเขาไปบ้านกัน เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดต้นไม้ก่อน เอาใบไม้ออก
Warte mal, ich schüttel ihn mal aus. Vielleicht
โอเค
sieht das aus.
มันดูตลกอ่ะ
Du bist da. Gut. Best.
และนี่คือต้นคริสต์มาสต้นแรกของเรา ก็คืออยู่มา 5 ปียังไม่เคยแต่งอพาร์ตเมนต์นี้ด้วยต้นคริสต์มาสมาก่อนเลย <laughs> นี่ set up แล้ว เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันนะ ตอนนี้เรากำลังนั่งตกแต่งต้นคริสต์มาสกันอยู่ พี่แม็กกำลัง ติดหลอดไฟ รูปมันจะเหมือนเทียนแบบตั้งๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรามีของตกแต่งอะไรบ้าง เรามีอันนี้เรามีสีแบบออกแดงๆ แล้วก็ใสๆ มันจะมีหลายเฉดอยู่แล้วก็ มีสีออกแบบนูดๆ สีชมพูชมพูหน่อย แล้วก็มี ซื้ออันเนี้ย ซื้อมาอันเดียวเองอะทำไมซื้อมาอันเดียวก็ไม่รู้ น่าจะซื้อมาสัก5 อัน อันนี้ก็สวยอะ ตรึง แล้วก็มีสีเขียว ตรึง แล้วก็มีสีขาวแต่ว่าอันน้อย อันเล็ก ตรึง แล้วก็มี ที่เป็นลูกบอล ลายการ์ตูนน่ารักดี จึง แต่ว่าอย่างแรกเราต้องเอาเดี๋ยวจะใช้ด้ายมาร้อย แล้วก็ให้มันห้อยได้นึกออกไหม แล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ Max We witness the moment นะ You break my Zuckerstange.
Es ist aber blöd, ne?
<laughs> ตอนนี้เราวางกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราวาง decoration ทุกอย่างที่เรามีลูกบอลทุกสี มีส้มด้วย มีเบอร์รี่ด้วย อ่ะ พี่แม็กพร้อม
ครับ
เย้
Gut.
อ่ะ เราเหลือต้องวาง ดาวข้างบน
อืม
เราต้องวางดาวข้างบนอีกแล้วก็ เสร็จแล้ว เตเด
Rot.
สวัสดีเช้าวันที่ 24 ทุกคน 24 ธันวาคม วันนี้จะเป็นวันที่เราจะไปฉลองวันคริสต์มาส จะเป็นวันที่ชาวเยอรมันจะใช้เวลากับครอบครัว แล้วก็มีการแลกของขวัญ ทำอาหารกินอะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นช่วงปกติที่ไม่มีการ lockdown ก็จะไปโบสถ์ตอนเย็นมีการแสดงของเด็กๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าช่วงนี้ lockdown เราก็จะไปนอนค้างที่บ้านพ่อแม่พี่แม็กหนึ่งคืน เพราะว่าเขามีเคอร์ฟิวหลัง 21 นาฬิกา ก็คือ 3 ทุ่มต้องถึงบ้านแล้ว แล้วก็เลยตัดสินใจนอนกันดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราขนของขวัญไปเต็มรถเลย แล้วก็ของมากมายเพื่อการนอนและอาหาร เราจะไปดูกันว่าเราจะทำอะไรกินกันในวันหยุดยาวนี้นะจ๊ะ
Fensterstern. Doch, doch, hier habe ich es ja. Das ist auch ein Spitzenstern.
<laughs> Ja.
Jesuskind.
Eindeutig nackt.
Maria und Josef.
Maria ohne Augen.
Ja. Josef ist da, wo es kalt ist, und Maria ist da, wo es warm ist. Und jetzt
Ist es so bei der Geschichte?
<laughs> Der Engel
Engel
kommt aufs Dach. Die Kuh und der Esel, sie waren dabei. Sie sind zusammen mit diesem Freund. Und dann kommen noch die Hirten, die sind ein bisschen größer. Zu zweit. Zwei Richtungen. Die bringen ihre Schafe mit. Schaf, Babyschaf, Schaf, noch Schaf.
Das ist auch noch Schaf.
Ja, das ist dann Schaf.
Fertig.
Was wird das wohl sein? Ich habe keine Ahnung.
Oh. Weihnachtssocke.
Oh.
Zweifarbig.
Putzig.
Kein Problem. Achso, ich wollte noch einen Öffner.